สวัสดีครับคุณผู้ชม ในวันนี้ก็จะมีเรื่องราวและข่าวสารใหม่ล่าสุดมาฝากคุณผู้ชม อีกเช่นเคยนะครับ เป็นอีกครั้งนะครับคุณผู้ชม ที่เหล่าบรรดาศิลปินหลายท่าน ในความช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่จังหวัดเชียงราย โดยศูนย์กลางอยู่ที่ Workpoint นะครับ หนึ่งน้ำใจหนึ่งพลัง โดย Workpoint ชวนบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่จังหวัดเชียงราย คนไทยช่วยคนไทย หากท่านใดนะครับ มีความประสงค์ต้องการบริจาคช่วยเหลือ ก็สามารถร่วมบริจาคได้ที่ Workpoint คนไทยช่วยคนไทย ส่งใจไปเชียงรายนะครับ โดยทางช่องของเราขอเป็นอีกสื่อกลาง โดยจะแปะชื่อบัญชีไว้ตามนี้นะครับ หรือโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขนี้ได้เลยนะครับ โดยจะเป็นการช่วยเหลือด่วนที่สุดที่คนไทยทุกคนจะไม่ทิ้งกัน และเหล่าบรรดาศิลปินหลายท่านต่างร่วมใจกันเป็นการส่งข่าวต่อๆกันไป เพื่อให้ภารกิจในการช่วยเหลือสำเร็จลุล่วง เพราะความเดือดร้อนของทุกคนไม่อาจรอช้าได้นะครับ และในวันศุกร์นี้นะครับ ก็จะมีศิลปินดารา นักแสดง พิธีกร นักธุรกิจ เพื่อนพี่ พวกพ้อง มาร่วมในรายการบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่จังหวัดเชียงราย และจะเป็นการถ่ายทอดสดณสตูดิโอ Workpoint 2 วันนะครับ ในวันศุกร์ที่ 13 และวันเสาร์ที่ 14 กันยายน ปี 2567 นี้นะครับ โดยในครั้งนี้นะครับก็จะมีศิลปินมากมายหลายท่าน ช่วยกันแชร์ในหลาย ๆ ช่องทาง เพื่อให้ทราบข่าวทั่วถึงกันนะครับ โดยรายละเอียดตอนนี้นะครับก็จะมีน้องไรอัน น้องลีโอ น้องซัน และน้องฟอร์ม และอีกหลาย ๆ ท่านนะครับ ช่วยเป็นกระบอกเสียงช่วยกัน และคุณผู้ชมก็สามารถชมรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Workpoint ได้เลยนะครับ และนี่ก็คือการแจ้งข่าวสารล่าสุดที่ผ่านมานะครับ หากไม่อยากพลาดข่าวใหม่และฉับไวทุกวัน ติดตามได้ใน NSP 198 สวัสดีครับ